สวัสดีครับ สัปดาห์นี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ เพราะอยู่ๆ Apple ก็ปล่อย iOS สิบเจ็ดจุดสี่ Beta มาให้อัปเดตกันต่อ แต่ไม่ใช่ Beta สอง นะครับ เป็น Beta หนึ่ง เวอร์ชันสอง หรือเวอร์ชันปรับปรุงใหม่มาให้อัปเดตกัน โดยปล่อยออกมาทั้งเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาและเวอร์ชัน Public Beta สำหรับผู้ใช้ทั่วไป ปล่อยพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่ Beta หนึ่ง สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของ Apple นับตั้งแต่ Apple เปิดตัวในรุ่นแรกเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดครั้งสำคัญนี้ได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้ครับ สำหรับการอัปเดตใหม่ในเวอร์ชันสอง ของ Beta หนึ่ง หรือเวอร์ชันแก้ไขนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ทำไมต้องปล่อยเวอร์ชันแก้ไขออกมา เจอปัญหาอะไรสำคัญหรือเปล่า เราไปดูกันเลยครับ สำหรับ iOS สิบเจ็ดจุดสี่ รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS สิบเจ็ดจุดสี่ Beta หนึ่ง เวอร์ชันสอง หรือเวอร์ชันแก้ไขแล้ว วันนี้ Apple ไม่ได้ปล่อยอัปเดตสำหรับเครื่องในรุ่นอื่นๆออกมานะครับ แต่เมื่อวานนี้มีการปล่อย macOS สิบสี่จุดสี่ Beta หนึ่ง และ watchOS สิบจุดสี่ Beta หนึ่ง มาให้อัปเดตกันไปครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้บน iPhone สิบห้า Pro Max ที่อัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดสี่ Beta หนึ่ง เวอร์ชันหนึ่ง ไปแล้ว ขนาดไฟล์ในการอัปเดตเป็นเวอร์ชันสอง หรือเวอร์ชันแก้ไขนี้ไม่ใหญ่มากครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า เมกะไบต์เท่านั้น เราไปอัปเดตกันเลยครับ ไปดูกันว่าทำไมต้องมีเวอร์ชันนี้ออกมา Apple เปลี่ยนอะไรแก้ไขปัญหาอะไรหรือเปล่าไปชมกันครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิลใหม่ของ iOS สิบเจ็ดจุดสี่ Beta หนึ่ง เวอร์ชันสอง คือ สอง หนึ่ง อี ห้า หนึ่ง แปด สี่ เค ในขณะที่เวอร์ชันหนึ่ง จะมีหมายเลขบิลเป็น สอง หนึ่ง อี ห้า หนึ่ง แปด สี่ ไอ เพื่อนๆสามารถไปเช็คได้ว่าตอนนี้เราติดตั้งเวอร์ชันไหนอยู่นะครับ สำหรับ iOS สิบเจ็ดจุดสี่ ตัวเต็มเร็วที่สุดน่าจะปล่อยมาในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ครับ สำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มาพร้อมกับการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์ใหม่อีกครั้ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สายให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบด้วยครับ สำหรับการอัปเดตเป็นเวอร์ชันสอง นี้ไม่มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่อะไรนะครับ แต่มีการแก้ไขบั๊กต่างๆที่มีผู้ใช้บางส่วนพบในการใช้งาน เช่น การแก้ไขบั๊กการทำงานของ AirDrop ที่ไม่สามารถส่งไฟล์ได้ และปัญหาการอัปโหลดไฟล์วิดีโอไปยังแอป TikTok ที่ทำให้แอปค้าง ตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีอะไรใหม่แล้วครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ ที่ Apple เองก็ไม่ได้ให้รายละเอียดว่ามีการอัปเดตอะไรสำคัญบ้าง ทำไมถึงปล่อยเวอร์ชันแก้ไขออกมาแทนที่จะปล่อย Beta สอง ออกมา ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดสี่ เวอร์ชัน Beta แล้ว ใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เจอบั๊กอะไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ ผมจะได้ช่วยรวบรวมและส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบเพื่อทำการแก้ไขต่อไป เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตเป็นเวอร์ชันสอง นี้ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ